ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแก่ท่านปัญจวัคคีย์ ในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ คือเดือนแปด มาถึงข้อความที่ทรงแสดงโทษของการทรมานร่างกาย ตามความเชื่อถือของคนในยุคในสมัยทรงนั้น โดยทรงให้เหตุผลเฉพาะในพระสูตรนี้ไว้สามประเด็น คือทุกโข ก่อให้เกิดความทุกข์ยากลำบาก อนาริโยไม่ใช่ของพระอริยะ หรือไม่ทำบุคคลให้เป็นพระอริยะ ตลอดถึงไม่ใช่ทางดำเนินของพระอริยะ อนัตตสันนิโตไม่เป็นประโยชน์ ในระดับที่ต้องการจริงๆ คือไม่ใช่ว่าไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยนะ มันก็คงเป็นประโยชน์สำหรับคนบางพวก โดยเฉพาะท่านที่ยึดติดในแนวนี้ท่านก็คงจะเห็นประโยชน์ของท่าน มันจึงถ่ายทอดกันมาได้เป็นพันๆปี ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ ก็ลองนึกดูว่าเขาเกิดมาก่อนพระพุทธศาสนา ในขณะที่พระพุทธศาสนาเสื่อมไปจากอินเดียเขาก็อยู่ เวลานี้พระพุทธศาสนากลับไปที่อินเดียอีกเขาก็ยังอยู่ ก็แสดงว่าความเชื่อระดับนี้มัน เป็นที่พอใจของคนกลุ่มหนึ่ง เราอาจจะไปที่ประเทศอินเดียไปเห็นฤาษีกลิ้งตัวเองมาบนถนน มีลูกศิษย์ แต่งชุดสูทอย่างดีเดินตามหลังเป็นขบวน อาจารย์ก็กลิ้งมางั้นนะ บางคนก็ยกขาเดียวจนเวลาเนี้ยเอาขาลงไม่ได้แล้ว เวลาขึ้นรถก็ต้องใช้วิธีอิริยาบถยืนคือยืนขาเดียว ก็เคยไปถึงอเมริกานะฮะเขายืนขาเดียว ก็เรียกว่า ลูกศิษย์เขารวยอ่ะ ก็เอาไป นั่งเก้าอี้เครื่องบินเป็นพิเศษ ก็นั่งยากอยู่ แล้วก็แสดงให้เห็นว่า ความเชื่อของมนุษย์ทั้งหลายในโลกเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงในเชิงรูปแบบ แต่ว่าโดยเนื้อหาแล้วยังอยู่ อยู่ในลักษณะอย่างหนึ่งที่เคยงมงายก็ยังเป็นงมงาย แต่ในความรู้สึกนึกคิดของท่านเหล่านั้นท่านก็เชื่อ ท่านก็ถือว่าท่านได้ประโยชน์ ดังนั้นจึงมีการสืบต่อกันมาแต่ว่า ประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าทรงมุ่งหมายมันเป็นประโยชน์คนละระดับ เป็นระดับมรรคผลนิพพานแต่ทีนี้ถ้ามรรคผลนิพพานเนี่ย อันพวกนี้มันเป็นตัวขวาง ตัวขวางประตูพระนิพพานเอาไว้ เพราะมันมีลักษณะเป็น ศีลพัตตปรามาส คือเป็นการถือมั่นโดยศีลโดยวัดโดยข้อปฏิบัติที่ไม่ยุติด้วยเหตุผลแล้วก็ความดี ก็สรุปว่าเป็นอุปสรรคระดับมรรคผลนิพพาน แต่การบำเพ็ญอย่างที่ยกตัวอย่างมาวันก่อน เราลองสังเกตว่าบางอย่างมันก็ฝึกขันติคือความอดทน ฝึกความเพียร ฝึกสัจจะ ปัญญาอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่ามันก็ฝึกอะไรอยู่พอสมควร ท่านเองคงจะได้สัมผัสบ้างไงนะ แต่ไม่งั้นท่านก็ คงไม่อยู่กันแล้วก็สืบต่อกันมาในปัจจุบันนี้ยังอยู่เยอะ เพราะทางเหล่านี้มันไม่เกิดประโยชน์ในระดับ ที่ทั้งพระพุทธเจ้าและปัญจวัคคีย์ต้องการ แต่ไม่ใช่ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงนะฮะอย่าลืมว่าปฏิเสธระดับของบรรพชิต ไม่ใช่ปฏิเสธระดับของคนทั่วไป และจากนั้นก็ทรงแสดงคือเราจะเห็นว่าพอพูดถึงสองทางตรงนี้ ปัญจวัคคีย์ก็ต้องเกิดสงสัยแล้วอ่ะ เพราะยุคสมัยนั้นมันก็มีอยู่สองทางแต่นั้นเอง คือวัตถุนิยมสุดขั้วกับจิตตนิยมสุดขั้ว แล้วก็กลายเป็นตบะ กลายเป็นเดช กลายเป็นคณาจารย์ลัทธิทั้งหลายกลายเป็นศาสดาต่างๆเนี่ย มันก็แกว่งออกไปสองแนวนี่แหละ คือแนววัตถุนิยมจัดกับแนวจิตนิยมจัด ก็โลกมันคงเป็นอย่างนั้นเนี่ยเนาะในปัจจุบันเองถ้าเราลองสังเกตความคิดของคนมันก็เป็นแนวนั้น คนส่วนใหญ่ก็อยู่ในพวกวัตถุกาม คือวัตถุนิยมนี่จัด กลายเป็นสังคมบริโภคซึ่งบางครั้งบางคราวก็เราเห็นว่าตะกละตะกราม แล้วขาดการกลั่นกรองขาดการตรวจสอบขาดการพินิจพิจารณา ก็หมายความว่าคนก็มุ่งตอบสนองความปรารถนาของตน ในสิ่งสัมผัสนะครับพูดพูดง่ายๆว่าต้องการความสุขสัมผัสระดับ เนื้อหนังมังสา มันก็เกิดมีธุรกิจเกิดผลประโยชน์มหาศาลมากๆนะ ทีนี้กลุ่มหนึ่งที่เล่นไปทางทรมานร่างกาย บำเพ็ญแบบตบะ ในเมืองไทยเราก็มีนะ แต่ว่าไม่มากเท่านั้นเอง เพราะเมืองไทยอย่างน้อยอิทธิพลของพระพุทธศาสนาก็แผ่กระจายไป ในระดับที่เป็นวัตถุนิยมเป็นจิตนิยมสุดขั้วจนถึงกับทรมานร่างกายเนี่ย สังคมยอมรับน้อย แต่ว่าบางทีเราก็เห็นว่าก็มีการยอมรับกันอยู่ ปัญจวัคคีย์ก็ข้องใจทั้งสองประเด็นแหละ เมื่อหนึ่งก็ไปไม่ได้สองก็ไปไม่ได้เราไปทางไหนล่ะ พระเจ้าทรงมีอาเทศนาปาฏิหาริย์ คือรู้ใจคน พอเวลาทรงแสดงเนี่ย คือถ้าในแง่ของความเป็นจริงแล้วก็ดูจิตผู้ฟังไปด้วย ดูอัธยาศัยของผู้ฟังไปด้วยตอนนี้จะปรับยังไง ความคิดของเขาเป็นยังไงศรัทธาเป็นยังไงความเพียรเป็นยังไงถ้าเราลองสังเกตข้อความในใจเห็นชัดเจนว่าพระพุทธเจ้ารู้ความคิดของผู้ฟัง แล้วก็ยักย้ายพระธรรมเทศนาไป ดังนั้นวิธีอธิบายเนี่ยจึงไม่ลงตัวหรอกว่าจะอธิบายอย่างใดอย่างหนึ่ง แนวนี้มันเกิดปัญหาว่าท่านปัญญวัคคีย์ปฏิเสธวิธีการ ทุกขกิริยา ซึ่งท่านมั่นใจนะฮะ ว่าทุกขกิริยานั้นจะให้ผล แต่ลองสังเกตตอนพระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธเนี่ยปฏิเสธกามสุขัลลิกานุโยคก่อน เพราะอะไรเพราะปัญญวัคคีย์มีประสบการณ์ตรงที่เกี่ยวกับกามสุขัลลิกานุโยคมา แล้วอันตกิลมัฏฐานุโยคซึ่งท่านปักใจฝังใจเนี่ย พอประเด็นที่เรียกว่าทุกโขเป็นทุกข์เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนในความรู้สึกนึกคิดของ ท่านปัญจวัคคีย์ พอท่านเห็นด้วยตานะว่าพระพุทธเจ้านี่ประสบความทุกข์ทรมานมากก็เรียกว่าปางตายทีเดียว ก็ทุกข์แน่ แต่ทีนี้ท่านก็อาจจะยังปักใจอยู่นิดหน่อยนะเกี่ยวกับว่าทางของพระอริยะหรือว่า เป็นข้อปฏิบัติทำให้คนเป็นพระอริยะหรือไม่เนี่ยอาจจะติดใจอยู่ พระพุทธเจ้าก็มาแสดง แสดงทางที่ทำให้พระองค์ตรัสรู้ คือเมื่อเขาเกิดความสงสัยเนี่ย วิธีการตรงนี้ให้ลองสังเกตแต่ว่า บางครั้งบางคราวเนี่ยก็ใช้ใน คราวที่เสด็จเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่เนี่ย คือคนเริ่มจากไม่เชื่อเริ่มจากสงสัยเริ่มจากโกรธหรือเริ่มจาก ไม่รู้จักอะไรต่ออะไรก็ตามนะ มันก็มีวิธีการที่จะปรับจิตของคนเหล่านั้นขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราดูแนวนี้ก็คือแสดงมาจนเขาเกิดสงสัย แล้วก็ชี้ประเด็น ให้เห็นซึ่งเขาไม่คาดคิดมาก่อน โครงสร้างของการเผยแผ่มันก็คล้ายๆกับที่เสด็จไปโปรดท่านองคุลิมาน โดยเห็นว่าองคุลิมานเมื่อเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ย พระเจ้าเสด็จโดยลำพังพระองค์ เวลาศึกหนักเนี่ยพระเจ้าจะเสด็จโดยลำพังพระองค์ซึ่งถือว่าเป็นเป็นจุดที่น่าสังเกต เรื่องใหญ่ๆนะฮะเรื่องปราบ พระกาพรหมเรื่องโจรองคุลิมานเรื่องอาลากยักษ์อะไรต่ออะไรเนี่ย ในบทพาหุงที่ว่า เสด็จพร้อมด้วยพระสงฆ์ที่เป็นบริวารเนี่ยเรื่องเดียวคือปราบนันโทปนันทนาคราช ส่วนจัดสัจจานิโครนนั้นท่านมหาแน่นอนภายในวัดก็มีพระอยู่ นางจิตจมนวิกาแกก็มาหา ในขณะที่พระเจ้าเทศอยู่ หรือว่าช้างนาลาคิรีที่เทวทัต หม่อมเล่าให้ไล่ไปแทงพระพุทธเจ้าเนี่ย พระเจ้าเสด็จบิณฑบาตพร้อมด้วยพระสงฆ์ แต่พอช้างวิ่งมาเนี่ยพระสงฆ์ก็แตก ยังเหลือแต่พระองค์กับพระอานนท์ชาวบ้านก็มองอยู่ห่างๆ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องลำพังพระองค์ เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้น คือจะเสด็จโดยลำพัง หวังจะจึงเริ่มต้นด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ คือแสดงถึงฉัพพรรณรังสีออกมา รอบพระเศียรในด้านละวา องคุลิมานก็สงสัยแล้วโจรองคุลิมานก็สงสัยแล้วพระอะไรมีหัวเป็นเปลวเพลิงอย่างนั้น มีรัศมีออกมารอบตัวอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะนะเพราะว่า เอ็นด้านหลัง มันก็ไล่อะ แต่ไล่นั้นให้ลองสังเกตว่าไล่จริงๆเนี่ยคือไล่อยากดู ไอ้ความคิดอยากฆ่าเนี่ยมันถูกกระแทกด้วยความสงสัย เพราะไม่เคยเห็นเลย ว่ามีคนแล้วก็มีรัศมีพุ่งออกมาด้านละวาเนี่ยแกไม่เคยเห็น พอวิ่งไล่ไปเนี่ยปรากฏว่าวิ่งไม่ทัน ท่านเป็นเด็กหนุ่มอายุยี่สิบกว่า ไปไล่ตามพระพุทธเจ้าไม่ทัน เลยก็เกิดสงสัยเอ๊ะก็ท่านเดินธรรมดาเราวิ่งทำไมไม่ทันสงสัยอีกเห็นไหมสงสัยซ้อนสงสัย ไอ้ความอยากฆ่ามันกลายเป็นความอยากรู้ เมื่อก่อนนะท่านอยากฆ่าเพราะต้องการว่านิ้วมือเนี่ยมันยังขาดองคุลีเดียวท่านเองจะครบพันเนี่ย เพราะก็อยากจะได้นิ้วคนที่หนึ่งพัน แต่พระเจ้าเสด็จไปอย่างนั้นมันก็กลายเป็นความอยากรู้ท่านสงสัยก็อยากรู้ เลยบอกว่าสมณะหยุดก่อนพระเจ้ารับสั่งว่าเราหยุดแล้วแต่เธอเนี่ยไม่หยุดเอายิ่งสงสัยใหญ่เลย เอ๊ะพูดยังไง ท่านเดินไปเรื่อยๆท่านบอกว่าท่านหยุดแล้ว แล้วก็เราหยุดเนี่ยท่านบอกว่ายังไม่หยุด หมายความว่ายังไงก็กราบทูลถามอีกรอบหนึ่ง พระเจ้าก็รับสั่ง รับสั่งในเรื่องที่ท่านไม่คาดคิดมาก่อนแบบเดียวกับเรื่องนี้เหมือนกัน ก็รับสั่งว่าเราหยุดแล้วจากการฆ่าสัตว์การเบียดเบียนสัตว์การประทุษร้ายสัตว์ ไม่พกพาสัตว์อาวุธเครื่องประหารอะไรแต่เธอนั้นไม่หยุดการฆ่าสัตว์การเบียดเบียนสัตว์ นะมือชุ่มด้วยโลหิตต่างๆก็แสดงอธิบายเห็นชัดเจนเลยฮะ พระพุทธเจ้าหยุดจริงแต่องคุลิมานไม่หยุด ก็รับสั่งจนทิ้งดาบนะฮะดาบร่วงพลอยลงจากมือเลย ก็คลานเข้าไปหาพระพุทธเจ้า คือมายังยังมองอยู่ว่าประเด็นตรงนี้นะ ว่านึกว่าท่านคัคคะปุโรหิตเนี่ย มันก็เป็นอุบาสกเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้ามันตานีพรามณีก็เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ตอนองคุลิมานประสูตินั้น อย่างน้อยตอนเธอโตวัยรุ่นขึ้นมาก่อนจะไปเรียนตักกศิลาเนี่ยมันน่าจะรู้จักพระพุทธเจ้า แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันอยู่เบื้องพระปริสดางคือไม่เห็นพระพุทธเจ้ายังไม่ได้หันพระพักตร์มา พอท่านหันพระพักตร์มาเนี่ยก็ยังนึกว่าองคุลิมานก็จำได้นะ จำได้ก็ตื่นเต้นตกพระทัยมันก็แค่ช็อกไปโดยปริยายเลย มันเหมือนกับเด็กวัดที่อยู่ใกล้กับหลวงพ่อหลวงพ่อดูแลอยู่เนี่ยเคารพนับถือหลวงพ่ออยู่นึกว่าหานี่ไปนานระยะหนึ่ง ไปเกะกะอาละวาดอยู่เนี่ยหลวงพ่อไปหาเนี่ยมันต้อง ตื่นเต้นนะฮะแล้วก็สำนึกผิดทันที เพียงแต่ว่าในบาลีท่านไม่เล่าไว้เรานึกถึงจินตนาการนะมาจินตภาพว่านึกว่าโดยภาพจริงๆเนี่ยองคุลิมานต้องรู้จักพระพุทธเจ้ามาก่อน เพราะพ่อแม่เขาก็เป็นประสบ ดังนั้นพอเห็นก็พูดกันง่าย ปัญญาคีเองมันก็มาถึงจุดนี้แหละว่าเออขวาก็ไม่ได้ซ้ายก็ไม่ได้ แล้วจะเอายังไง พระเจ้าก็รับสั่งว่าดูกรภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสายกลางไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างนั้น คือไม่เป็นกามสุขาริกานุโยคซึ่งตามใจตัวเองมากเกินไป ไม่เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคซึ่งทรมานร่างกายมากเกินไป ตรงนี้ตถาคตได้ตรัสรู้ก็รับสั่งว่าตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ที่การตรัสรู้นี่เป็นยังไงก็เป็นภาษาที่ค่อนข้างใหม่นะฮะ แต่เราอย่าลืมว่าปัญจวัคคีย์เนี่ยมีความเข้าใจ แต่ว่าท่านปักใจว่าถ้าบำเพ็ญทุกขกริยาแล้วทำให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพียงแต่ท่านเอาไปผูกโยงไว้กับ ทุกขกริยา แต่ท่านเชื่อมั่นเรื่องการตรัสรู้ของพระโพธิสัตว์ ตั้งแต่ต้นมานะ จึงได้ออกบวชตามเสด็จ เพราะเมื่อรับสั่งว่าตรัสรู้ พอตรัสรู้อย่าลืมว่ารับสั่งมาตั้งแต่ตอนเจอกันครั้งแรก บัดนี้ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว เป็นอรหันต์ เป็นสัมมาสัมพุทธะ ก็ยืนยันสถานะของพระองค์ ซึ่งเป็นข้อที่น่าสังเกตนะสังเกตไว้อย่างหนึ่งแต่ถ้าเราไปดูในเถระคาถาเถรีคาถาทั้งหมดเนี่ย พระอรหันต์นั้นพันปฏิญาณสถานะของท่านได้นะ แล้วก็บวกบอกแก่เพื่อนฝูงสาธมิกนี้ได้ แต่ยุคสมัยปัจจุบันบางครั้งบางคราวเนี่ยมันค่อนข้างเป็นปัญหา คือบางท่านบอกก็บอกแก่พระนั่นแหละ แต่ว่าโยมไปอัดเทปมามันก็ออกข้างนอก ก็ชาวบ้านก็ไปคิดว่าบอกกับญาติโยม จริงๆไม่นะฮะท่านบอกกันในหมู่ของท่าน เราไปอัดเทปมาเฉยๆ แต่เราก็ไปโมเมเอาว่าอวดอุตริมนุสธรรมไปหายไปเลย ให้ลองสังเกตว่าพระอรหันต์ทั้งหลายในเถระคาถานี่ไปดูได้เลย ทั้งเถระคาถาเถรีคาถาเนี่ยบอกปฏิญาณสถานะของท่าน ว่าท่านเป็นยังไง พระพุทธเจ้าก็ปฏิญาณ เขาเรียกว่าบรรลือเสียหน้าประกาศธรรมจักรหรือพรหมจักร ในท่ามกลาง พระปัญญวคีทั้งหลายซึ่งก็เป็นภิกษุ ตถาคตได้ตรัสรู้ และตรัสรู้นี่ทำอะไรให้เกิดขึ้น ท่านบอกว่าทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด ตรงนี้ถ้าท่านผู้ฟังลองนึกถึงเรื่อง สัมมตสิบนะฮะ คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาว่าไปจนครบแปดจนถึงสัมมาสมาธิเนี่ย พวกนี้เขาจะผนึกเป็นอันเดียวกันก็เรียกว่ามรรคสามังคีคือ อริยมรรคนั้นไม่ใช่ไม่ใช่แปด ไม่ใช่แปดทางนะฮะเป็นทางเดียว แต่ว่ามีองค์ประกอบแปดอย่าง คล้ายๆกับยาขนาดหนึ่งนี่มีเครื่องปรุงแปดอย่างหรือว่าอาหารชนิดหนึ่งมีเครื่องปรุงอยู่แปดอย่าง หรือว่าเชือกเกลียวหนึ่งเนี่ยมีเกลียวไม่เชือกเส้นหนึ่งเนี่ยมีเกลียวอยู่แปดเกลียวเป็นต้นเนี่ย เราแยกออกมามันก็ใช้ประโยชน์ได้แยกออกมาแต่ละเส้นเนี่ย หรือว่าเอารวมกันมันก็เป็นประโยชน์ที่สมบูรณ์ เพราะคำว่าจักขุญาณเนี่ย มันเป็นญาณซึ่งเกิดผุดขึ้นด้วยการกระทำให้สมบูรณ์ในอริยมรรคเป็นองค์แปดประการ พออริยมรรคมีองค์แปดประการเขาผนึกเป็นอันเดียวกันเนี่ยมันเริ่มเกิดญาณตั้งแต่ว่า ศีลสมบูรณ์สมาธิพอประมาณปัญญาประมาณมันเกิดญาณแล้ว แต่ญาณขนาดนั้นมันก็กำจัดสังโยชน์ได้แค่สามข้อคือทำให้เป็นพระโสดาบัน เพราะพระบุคคลทั้งสามทั้งสี่ระดับเนี่ยท่านผ่านญาณสามในอริยสัจสี่ด้วยกัน ก็ทำนองคล้ายๆกับเป็นแสงแสงสว่างคือเราจุดจุดเทียนขึ้นมาดวงสองดวงสามดวงสี่ดวงเนี่ยแสงสว่างก็ไม่เท่ากันเนาะ ขจัดมืดได้ไม่เท่ากันแต่ว่าในจุดใดที่แสงสว่างเกิดในความมืดไม่มี เพราะจิตใจของพระพระอริยบุคคลในแต่ละระดับก็มีลักษณะอย่างนั้นคือหมายความท่านสว่างของท่าน และในจุดที่สว่างนั้นกิเลสสังโยชน์มันไม่มี ตอนนั้นจักขุเนี่ยบางครั้งมันก็พูดถึงโลกิยะก็ได้นะพูดระดับโลกุตระก็ได้ ญาณเนี่ยบางครั้งถ้าไม่สมบูรณ์อย่างที่เคยพูดเรื่องอภิญญาห้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็เรียกญาณเหมือนกัน แต่ญาณระดับนั้นก็เป็นโลกิยะก็มี เป็นโลกุตระก็มี แล้วโลกุตระที่ไม่สมบูรณ์คือเป็นตั้งแต่โสดาสกิทาคานาคาขึ้นไปสมบูรณ์อยู่ตอนพระอรหันต์ แต่มันก็เรียกว่าญาณนะ เพราะจักขุเวลาท่านเรียกเนี่ย สำหรับพระพุทธเจ้าเองเนี่ยมีจักขุจักษุห้า ซึ่งก็เราในอย่างดีเราก็มีสองนะนะมี มีตาเนื้อกับตาตาในคือตาปัญญา มากน้อยก็ไม่รู้ แต่พระเจ้าท่านก็มีจักษุห้าประการ ประการแรกก็คือมังสะจักษุตาเนื้อธรรมดานี่แหละ แต่พระพุทธเจ้ามีพระเนตรแจ่มใสมากไม่มีปัญหาเรื่องพระเนตรเลย ทอดพระเนตรได้แจ่มใสตอนพระชนพรรษาน้อยๆเป็นยังไงก็ตอนแปดสิบพรรษาก็เหมือนกัน ก็รับสั่งเล่าว่าเป็นอานิสงส์ที่เคยอุทิศดวงตาให้ เป็นทาน เป็นฐานะอุปบารมี แต่หลักการตรงนี้มันก็ทำให้นึกถึงเวลานี้มีการรับบริจาคอวัยวะต่างๆคนบางคนบอกถ้าบอดบริจาคตาแล้วเกิดชาติหน้าตาบอดไม่รู้เอามาจากไหน นะถ้าบริจาคอวัยวะส่วนใดส่วนใดแล้วต่อไปเนี่ยเกิดมาจะไม่มีอวัยวะส่วนนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันเป็นกุศลกรรมที่นำให้เกิดรูปเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าสละดวงตาดวงตาจะมีคุณภาพประสิทธิภาพสูงกว่าคนอื่น สละตับสละไตอะไรต่ออะไรเนี่ยตับไตของเราในชาติภพต่อไปมันก็ประณีตกว่าคนอื่น มันเกิดด้วยกรรมมัชรูปคือกุศลกรรมสร้างรูปตรงนั้นให้ มันก็ประณีตกว่าอย่างอื่นนะถ้าเราไปลองดูถึงภูมิหลังของคนทั้งหลายเนี่ย เช่นสมมติเบญจกัลยาณีเขานางวิสาขาห้าอย่างนี้ได้มาจากอะไรก็จะเห็นว่ามันเป็นกุศลกรรมทั้งหมด แล้วก็สร้างรูปที่ประณีตให้แก่ท่าน กลายเป็นเบญจกัลยาณี แล้วก็มีวัยงามแม้แต่อายุตั้งเป็นร้อยแล้วนะนางวิสาขาเนี่ยตอนตายอายุตั้งเป็นร้อยร้อยกว่าแล้ว ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเนี่ยยังไม่ตายนะ เดินปนไปกับหมู่ลูกหลานเหลนเนี่ย คนยังดูไม่ค่อยออกเลย ว่าเป็นนางวิสาขานั่นก็คือเราย้อนกลับไปก็จะเห็นว่า กุศลกรรมเนี่ยมันมันตกแต่งภพชาติได้ประณีตอวัยวะต่างๆส่วนต่างๆเนี่ยก็ตกแต่งให้ ผลของพระพุทธเจ้าจักษุมังสะจักษุของพระองค์จึงมีความประณีต เหนือกว่า ตาของสามัญชนทั่วๆไป ซึ่งแน่นอนว่านั่นคือผลของบารมีธรรม ผลของการเจริญกุศลของบุคคลทั้งหลายเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเหตุให้ ดวงตาเนี่ยมีคุณภาพมีประสิทธิภาพสูง ก็แสดงว่าฐานะอุปบารมีเนี่ย มันก็มีส่วน ที่จะทำให้อวัยวะซึ่งเราสละไปเราบริจาคไป ย้อนกลับมาเป็นบุญเป็นเป็น รูปที่ประณีตนะไปสร้างรูปที่ประณีต ให้แก่บุคคลเหล่านั้น ซึ่งเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยจะจะนับจะนำตัวอย่างในที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงมาให้ฟัง เราเรียกรวมๆว่าบุญญาณิธิ ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี